หนึ่งเรื่องเรื่องเพลงเพลงของจรัญเนี่ยที่ช่องเจ็ดสีเขาทำรายการตามหามิดะตอนนั้นเขาทำยังไงบ้างครับที่กว่าจะสืบไปแล้วมันเป็นเรื่องราวเป็นยังไงตอนนั้น
คือเดิมทีเนี่ย เดิมทีเนี่ยสมาคมอาข่าเชียงรายเนี่ยนะ ก็ได้สะท้อนถึงสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็น ทำให้ กระทบถึงชื่อเสียงเนาะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าลานเสาก่อนเนี่ยไม่ใช่อาข่าเป็นคนตั้งนะ ชื่อลานเสาก่อน มันเป็นชื่อที่คนอื่นเขามาตั้งให้ ดังนั้นเพลงเราก็ พอเราได้คุยกันอย่างนี้พวกช่องเจ็ดสีเขาก็เลยว่าเอ้า ก็ถ่ายทำเป็นสารคดีขึ้นมา คือใช้ชื่อว่าตามหามิดาเนี่ยนะ ตามไปแล้วสามตอนปรากฏว่าตามหามิดาไม่เจอเลย ก็สาเหตุหลาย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 ตัวนะโดย ไออาคาเองก็ไม่ค่อยสัน ไม่ค่อยถนัดเรื่องภาษา การพูดไปคำหนึ่งนักเขียนก็เขียนไปอีกคำหนึ่ง
อือฮึ
นะแต่คนต่างเลยมาก็ พื้นฐานความจริงบางอย่างก็อาจจะมีแต่จริงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมี
คือจรัญจรัญร้องเองแล้วไม่ได้แต่งคนที่แต่งใครคนแต่งครับ
ไม่ได้แต่ง คน จำชื่อคนแต่งไม่ได้แล้วนะ
อีกคนหนึ่ง และคนแต่งเองก็แต่งตามคนเขียน
คนแต่งคนแต่งว่าเขาก็บอกว่าแต่งมาจากเรื่องเราของอาข่าจาก ผู้รู้ที่เขียนไว้ก่อน
และผู้รู้นี่คือใคร
อย่างอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย รู้รู้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะคงจะเอามาจากของอาจารย์สวัสดิ์เขา
อ๋อ ครับ
นะครับแต่อาจารย์สวัสดิ์เขียนไว้ตั้งนานแล้ว
ครับ
เมื่อห้าหกสิบปีก่อนแล้ว
แล้วก็คนก็คือเป็นเป็นเพราะหนังสือเล่มนั้นที่อาจารย์สวัสดิ์เขียนใช่ไหมครับ
แล้วก็เพราะว่าผู้แต่งก็ค้นจากหลายหลายตัวเหมือนกันหนังสือหลายหลายเล่มกัน
อ๋อแต่
นี่จำได้ไม่หมดอะนะแต่ตัวหลักอยู่ที่นั่น
ครับ
เพราะว่า ไอ้ผู้อ่านให้ความเชื่อถือเจ้าหน้าที่เป็นผู้เขียนหนังสือนะ
อ๋อครับ
นะ
แล้ว
ผมไม่ได้ยินดีว่าอาจารย์สวัสดิ์เขียนไม่ดีนะ
โอ้ครับ
ใน ขณะและเวลานั้นก็เหตุการณ์เป็นอย่างนั้น
ก็เป็นอย่างนั้น
นะครับ
ทีนี้เอาอย่างอย่างของพี่พี่ของพี่เนี่ยพี่จะจีบแฟนสมัยก่อนนี่ที่ที่ลานวัฒนธรรมหรือตอนนี้ก็ลานวัฒนธรรมนะครับไม่เขาไม่เรียกลานสกอร์นะเรียกลานวัฒนธรรมเนี่ย พี่จีบอยู่กี่ปีอะ
เออ อาอาคาเรียกว่าเดคองเนาะ
เดอะของเป็นยังไงบ้างครับ
เดเดคองเออคนไทยเขาแปลออกมาเป็น ลานเสาก่อใช่ไหม
แต่ก็มันเป็นลานสนาม
เออไอ้ที่เขาว่าไม่ด่าไม่ด่าอะไรแปลความหมายเป็นอย่างอื่นเนี่ยเขาบอกว่าอาคา จีบสาวอาคานี่ง่ายมากอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
แต่เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยการจีบสาวอาคาเนี่ย เออกว่าที่ผมจะได้อะไรเนี่ยต้องติดตามจีบกันมาสามสี่ปีถึง
คือต้องไปคุย
จะจะเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ
คุยไปคุยที่ร้านนี้ประมาณสามสิบปี
สามสี่ปีด้วยนะ
แล้ว
คือ การจีบสาวของอาขาเนี่ยเออที่การแจ้งถ้ามีคนอยู่เยอะเนี่ย ไอ้ชาวอาขาเนี่ยเขาจะเกรงใจเขาจะเอาใจผู้ชายเนาะ
ครับ
แต่ในที่รับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องอะไรเขาเลย
อือฮึ
เอ้กว่าจะเราจะแต่งงานได้ อาคาที่จะยอมเสียเนี่ย ก็ เมื่อที่จะยอมเสียเนี่ยเขาพร้อมที่จะแต่งงานแล้วเขาจะรู้เรื่อง กับคน คู่กรณีเนี่ยอย่างเป็นแฟนกันเนาะเขาจะรู้ทุกอย่างถึง
อืม
จะยอมเสียตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ลองคิดดูตั้งแต่ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มียาคุมจะไม่มีถุงยางป้องกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทำไมอาคาถึงอยู่ถึงได้อายุยี่สิบถึงยี่สิบห้า
อืม
เออ
ไม่ได้ดิ
ต้องสังเกตจากตรงเนี้ย
นี่ก็ต้องดูจากข้อเท็จจริงว่า
ค่ะ ต้องข้อ
ขนาดพี่เองไปจีบแฟนยังต้องจีบอยู่สี่ปีเลยในร้าน
สามปีสี่ปีอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
มันเป็นเรื่องของเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ว่า อย่างที่เขาว่าเนี่ยอาคาง่ายไม่อย่างนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่จริงครับ
นี่อะไรกันเนี่ยอะไรกันเด็กมาถลอนอยู่ตรงนี้หมดเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากเอ้าโอ้อยู่ตรงนี้ก็มี นี่มีนี่มี ฮอสเทลคอมเราตอนนี้เรากำลังนั่ง คุยเรื่องวัฒนธรรมของอาขากันที่หมู่บ้านของอาขานะครับ ก็เดี๋ยวคงจะถ่ายทอดให้ดูบนเว็บไซต์ หัวเราะอะไร
นะครับ ดีไม่ดีแหละ ดีที่ดีแหละ ดีไม่ดีแหละที่ดีเจริญแหละเจริญโลจาแหละโลจามาแหละ มา งองอยอยอโทโทมามาโยโยเนเนเบ เบซุมซุมิโอโอเทเลเทเลดุมดุมดุมเยมเยจาจาสิทีสิทีลีลีผู้เบผู้เบอูอูญูนาญูยาโซโซมเอมเอจี จีท้องพอง
มะขทอง
อ่ามาเอจีจีท้องพองเอาละอันนี้คือจุดแตกแยกนักวันนี้นะ นี่คือจุดรวม จีท้องพองปุ๊บจะไปสายตระกูลใครตระกูลมันเลย
สายสายสายใครสายมาเนี่ย
คือ จากที่อ่านมาเมื่อกี้นี้จนถึงจุดนี้นะ
ที่ที่ครูอ่านมาเนี่ยมันเป็นตระกูลรวมรวมทั้งหมดของ
เขาบอกว่า ผีกับคนอยู่ร่วมด้วยกัน
มันเป็นมิติมิติ
จากนี้ไปจะเป็นเรื่องของคนละ
มิติของผีกับคน
เพราะนั้นแยกเรื่องตระกูลใครตระกูลมาจูเปาะ จะออกไปอย่างนี้ ทองพมอมอขอทองขอทองเจจีเรญอญอชีลาละทองเบทองเบเซเบเจเลลาชีชีลาเนเนลาทองทองชอชอเชเชเยเดเด เดบอบอลอเลดามาเยชีเชอิมยามยโซกุยซองลาเจเจซองญซอง ซอถูโถลอลอซื้อซากาอันนี้ก็หนึ่งคู่แล้วนะ ซากากาโชโชลุลุโชอีกคู่หนึ่งซากากาซื้อเวหือพี่เจไปอีกที่หนึ่งนี่คือแยกตามสายสายของตระกูลแต่ละคนนะ ทีนี้ของผมเนี่ย อ่าทองพอชะชะล้มบือบือละล้มละล้มห่อห่อสิปูสิปูเกือเกือท้องแหละท้องแหละตองตองกูลองกูลองป้องป้องจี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 เยเยสอสอเยอะมาเลย ยองจองจองกากาโลโลเชเชมือมือเทเทมอมอโลโลซาซาสอสอบอบอโยโยเก เกทูพ่อผมนี่คือทูชอง
โอ้อันนั้นมันอาจจะเป็นผู้เฒ่าที่ที่เคร่งแล้วก็ทำให้รู้ต้องถามคนหนุ่ม ของพี่อ่ะพี่ต้องถ้าเกิดพี่จำไม่ได้ก็คือมันไม่ได้สืบทอดถึงพี่ละ
คือ
นี่ก็ได้
ถ้า ถึงวัฒนธรรมของอาขาเนี่ยเขาเคร่งเรื่องนี้ไงถึง เขาปฏิบัติต่อในเรื่องวัฒนธรรมไม่ได้เลยหาโอกาสเข้าศาสนาอื่นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่า
เนี่ยเรื่องนี้ สาเหตุหนึ่งที่ให้เขาเป็นเรื่อง หาทางออกที่ความจะให้ความสะดวกของตัวเอง
อืม
ศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องนับบรรพบุรุษอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเขาเลยไม่นี่
อืม